สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ วันนี้จะมาสรุปภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับวีซ่าติดตามของประเทศอังกฤษให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะคบหาดูใจนะคะ กับแฟนของเราเนี่ยมาระยะหนึ่งพอสมควรแล้วเราก็คิดตัดสินใจว่าอยากจะไปใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็คือทีนี้ก็เลยจะมาสรุปนะคะให้ฟังว่ามันจะมีแนวทางยังไงบ้างนะคะ ในการที่เราจะทำวีซ่าสำหรับติดตามเพื่อไปอยู่ที่อังกฤษนะคะ อย่างถาวร อันนี้เราจะคุยกันในเคสที่เราต้องการที่จะไปอยู่ที่นั่นถาวรนะคะ ทีนี้เริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือประเด็นแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่า เราเนี่ยเคย คบหากันมาเนี่ยนานแค่ไหนแล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยคบหากันแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบพูดภาษาง่ายๆเลยคือเราไม่ได้อยู่กินกันนะเนาะแค่อาจจะเป็นว่ามีการบินไปมาหาสู่หรือว่าคุยโทรศัพท์กันแชทกันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่นับนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นลักษณะเนี้ยก็คือเราจะต้องจดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะคะ ในการที่เราจึงจะสามารถทำวีซ่าติดตามไปอยู่แบบถาวรได้ แต่กรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ว่าเราเคยอยู่กินกันอยู่บ้านเดียวกันคืออยู่ด้วยกันเลยอะว่างั้นเถอะแบบมีหลักฐานนะคะ อย่างเช่นสมมติในบางเคสเนี่ยอาจจะเป็นว่า คุณแฟนของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันกับเราที่เมืองไทย เพราะว่าบางท่านก็มีเหมือนกันที่ว่าฝรั่งมาทำงานอยู่ที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ด้วยกันบ้านเดียวกันอยู่กินกันเนี่ยมาหลายปีแล้ว อันเนี้ยก็จะมีข้อกำหนดอยู่ว่าจะต้องเป็น2ปีขึ้นไป ตรงนี้สามารถที่จะขอวีซ่าติดตามไปได้ แล้วก็ไปอยู่แบบถาวรได้นะคะ ซึ่งโดยเคสทั่วๆไปที่ทำเนี่ยโดยส่วนใหญ่เลยนะคะ มักจะไม่ค่อยเข้าข่ายในเคสนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็คือจะเหมือนกับไม่สามารถที่จะมีตัวพิสูจน์ได้ว่าอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันค่อนข้างพิสูจน์ยาก ก็เลยจะแนะนำเป็นในส่วนที่ว่าการจดทะเบียนสมรสนะคะ ทีนี้เรามาว่ากันต่อในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะคะ เราก็จะมีไปใน2แนวทางนะคะสำหรับการจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันก็จะมีว่าเราจดทะเบียนสมรสนะคะ ที่ไทยหรือว่าที่อังกฤษนะคะ ถ้าเกิดสมมุติเราจดทะเบียนสมรสที่ไทยเนี่ยคุณแฟนของเราเนี่ยก็จะต้องเดินทางมาที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ทำการจดทะเบียนสมรสที่เขตที่อำเภอไหนก็ได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องขั้นตอนในการจดทะเบียนสมรสในเมืองไทยในคลิปนี้นะคะ เมื่อเราได้ใบจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นหลักฐานเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ในการที่จะขอวีซ่าติดตามได้เลย หรือบางท่านอาจจะเลือกที่จะไปจดทะเบียนสมรสที่ประเทศอังกฤษนะคะ ในเคสที่จะไปจดทะเบียนสมรสที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีก2อย่างนะคะ ก็คือไป เพื่อที่จะไปจดทะเบียน แล้วก็กลับมาที่เมืองไทยก่อน แล้วมาขอวีซ่าติดตามที่เมืองไทย นะคะ หรืออีกเคสหนึ่งก็คือไปจดทะเบียนสมรสที่นั่น แล้วก็ต่อวีซ่าระยะยาวที่นั่นเลย ก็คือว่าจะไปรวดเดียวยาวเลย ทีนี้อ้าวเพื่อนๆคงจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นจะกลับทำไมล่ะ มันทำไมไม่ไปทีเดียวเลย เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าไปไปมาๆทำไม ตรงนี้มันก็จะมีข้อดีข้อเสีย แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกัน ที่จะทำให้เราต้องตัดสินใจว่าเราจะทำแบบไหนนะคะสำหรับการที่เราจะไประยะสั้น ก็คือจะเป็นวีซ่าที่เรียกว่า Marriage Visitor Visa นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นวีซ่าระยะสั้น 6 เดือน คือมันจะคล้ายๆกับวีซ่าเยี่ยมเยียนที่เราไปกันอะ6 เดือนอย่างนั้นนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนเลย คือจะไปเพื่อแต่งงาน มันถึงได้ชื่อว่า Marriage Visitor Visa นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะขอไปแล้วก็เหมือนกันกับวีซ่าเยี่ยมเยียนเลยค่ะ คือห้ามทำงานห้ามอะไรต่างๆ ก็คือกฎเหมือนวีซ่าระยะสั้นทั่วไป ไปเนี่ยก็คือแล้วเราก็จดทะเบียนสมรสให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คืออยู่ตามกำหนดที่เราขอแล้วก็กลับเมืองไทย เมื่อกลับเมืองไทยแล้วเราจึงมาขอวีซ่าติดตามนะคะ ซึ่งคราวนี้เราก็มาขอที่เมืองไทยรอผลจากเมืองไทย ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยวีซ่าติดตามถ้าขอจากเมืองไทยก็รอผลประมาณทั่วๆไปนะคะ2-3 เดือน แล้วก็สามารถที่จะขอแบบเร่งด่วนได้ด้วย ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีก 20,000 กว่าบาท ก็อาจจะเร็วขึ้นมาเป็น 1 เดือนอะไรเงี้ย ซึ่งทั้งนี้ระยะเวลานี้ก็คือมันเคส by เคสนะคะ ก็คืออันนี้พูดแบบว่าคร่าวๆรวมๆนะคะ โดยระยะเวลาประมาณนี้ ซึ่งเรามารอผลแล้วปุ๊บเนี่ยจากเมืองไทยสมมติเราได้วีซ่านะคะ เราจะได้วีซ่าไปที่อังกฤษเนี่ยค่ะ วีซ่าตัวแรกเราจะได้วีซ่าระยะเวลา 2 ปีกับอีก 9 เดือนนะคะ 2 ปี 9 เดือน แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะไปอยู่ที่นั่นนะคะ เราก็ใช้ชีวิตในฐานะคู่สมรสสามารถทำงานได้นะคะ สามารถที่จะ ไปรักษาพยาบาลนะคะ ที่เป็นเหมือนคล้ายๆ กับประกันสังคมบัตรทองอะไรทำนองอย่างเงี้ยของที่ประเทศเขาได้นะคะ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ หลังจากที่วีซ่าตัวแรกหมดเนี่ย2ปี 9 เดือนแล้วเนี่ยปุ๊บ เราก็สามารถที่จะต่อวีซ่าอีกครั้งหนึ่งจากที่อังกฤษได้เลย ก็คือไม่ต้องบินกลับแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต่อเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อในอังกฤษอีกครั้งจะได้ 2 ปีครึ่งนะคะวีซ่า 2 ปีครึ่ง ครั้งที่ 2 รวมกับครั้งแรกก็คือจะรวมกันเป็น 5 ปี เมื่อรวมกันเป็น 5 ปีเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จึงจะสามารถขอเป็นวีซ่าถาวรที่เป็นเหมือนกับว่า indefinite leave to remain ก็คือจะเป็นถาวรเลย และทีนี้ก็ไม่ต้องมาต่อละก็อยู่ยาวได้เลย แต่อยู่ยาวได้เลยนี่ยังไม่ได้หมายความว่าเราจะได้เป็น citizen นะคะ ก็คือจะเหมือนกับว่าเราก็ยังถือพาสปอร์ตไทยนั่นแหละ แล้วก็เหมือนอยู่ในฐานะคู่สมรส เพียงแต่ว่าเราสามารถอยู่ได้แบบถาวรไม่ต้องมีการมาต่อวีซ่าแล้ว ในส่วนของการขอ citizen นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเราต้องคิดบางท่านก็อยู่ถาวรโดยที่ไม่ได้ต้องการที่จะได้สัญชาติอังกฤษเขาก็อยู่ถาวรไป แต่บางท่านอยากจะขอ citizen อยากมีสัญชาติอังกฤษอยากถือพาสปอร์ตอังกฤษเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องไป ทำในกระบวนการต่อไปนะคะ ทีนี้ในแบบแรกก็คือจะเป็นแบบนี้ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือกลับมาย้อนกลับมานะย้อนกลับมานิดนึงตรงในส่วนที่อาจจดทะเบียนสมรสนะคะ ที่บอกเมื่อกี้บอกว่าจดทะเบียนสมรสที่อังกฤษ เมื่อกี้เราคุยกันในเคสที่ว่าไปจดทะเบียนแล้วก็กลับถูกไหมคะ ทีนี้มันจะมีอีกเคสหนึ่งว่าเราไม่อยากกลับอะอยากไปทีเดียวยาวเลย ไม่ต้องมาไปไปมามาไม่ต้องมาบินไปบินมา เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ โดยที่เราแทนที่จะขอ marriage visitor visa เนี่ยเราก็ไปขอวีซ่านะคะระยะยาวไปเลยนะคะ แต่เป็นขอไปเพื่อที่จะไปจดทะเบียนสมรสก่อน ซึ่งมันจะค่าใช้จ่ายแล้วก็กระบวนการต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัววีซ่าติดตามระยะยาวเลยทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเราจะได้วีซ่าครั้งแรกอะค่ะ 6 เดือนก่อนเท่านั้นนะคะ 6 เดือนก่อนเท่านั้น แล้วภายใน 6 เดือนนี้เราก็จะต้องไปทำการจดทะเบียนสมรสให้เรียบร้อยนะคะ และหลังจากนั้นเราสามารถต่อวีซ่าตัวที่2นะคะที่อังกฤษได้เลย โดยครั้งที่ 2 ก็จะได้ 2 ปีครึ่ง และเราก็ต้องต่อวีซ่าครั้งที่ 3 อีก 2 ปีครึ่ง ก็คือรวมแล้วเนี่ยเราก็จะต้องขอวีซ่าเหมือนไอตัวที่มันเป็นระยะยาวเนี่ยที่เราเรียกกันแบบเป็นภาษาง่ายๆอะเนอะว่าวีซ่าติดตามระยะยาวเนี่ยนะคะ ทั้งหมด 3 ครั้งที่ ทั้งหมด 3 ครั้ง ซึ่งจะต่างจากครั้งแรกก็คือครั้งแรกเนี่ย3ครั้งเหมือนกันแต่เป็นระยะสั้น 1 ครั้ง ระยะยาว 2 ครั้ง ถูกไหมคะ ถึงได้ถาวร ส่วนแบบที่ 2 ก็คือจะเป็นขอแบบระยะยาวทั้งหมด 3 ครั้งเลย โดยครั้งแรกจะได้ 6 เดือน แล้วก็ 2 ปีครึ่ง 2 ปีครึ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าแตกต่างกันก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่าย ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขอวีซ่าติดตามเนี่ยก็คือแน่นอนว่าจะต้องสูงกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคือไปทีเดียวยาวไม่ต้องกลับ ค่าวีซ่านะคะก็จะแพงกว่าก็คือเป็นพันกว่าปอนด์เฉพาะค่าวีซ่านะคะพันกว่าปอนด์แล้วต้องเสียค่า IHS ซึ่งถ้าเกิดคนที่พอจะมี ศึกษาข้อมูลมาอยู่แล้วก็จะรู้จักนะคะค่า IHS นะคะก็คือจะเป็นคล้ายๆกับว่า ประกันสังคมของที่นู่นน่ะคล้ายๆกับเป็น ที่เราสำหรับไปรักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ อีกแบบ เกือบ 2,000 ปอนด์เลยสำหรับตอนหนึ่งวีซ่านะคะต่อวีซ่าหนึ่งครั้ง เพราะว่ามันเป็นระยะเวลา 2 ปีครึ่งเขาก็จะนับเป็นประมาณ 3 ปี เพราะว่าค่าตรงนี้มันจะเป็นนับเป็นต่อปีนะคะ ซึ่งตรงนี้ที่เราต้องเสียเพิ่มขึ้นมา ต้องสอบภาษา นะคะ ต้องมีการตรวจปอดอะไรต่างๆ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่านะคะ และครั้งแรกเราก็จะยังได้แค่ 6 เดือนด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าข้อดีมันก็คือว่าเราจ่ายเยอะหน่อย แต่คือเราไม่ต้องกลับนะคะ แล้วก็ครั้งที่ 2 ที่ต่อที่อังกฤษเนี่ย ก็คือจะเป็นเสียค่าใช้จ่ายค่าวีซ่าเนี่ย จะเป็นในแบบขอ inside the UK ซึ่งค่าธรรมเนียมวีซ่าที่ขอ inside the UK เนี่ย มันจะถูกกว่าการขอ outside the UK ก็คือณตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้ก็คือค่าวีซ่าติดตามเนี่ย ถ้าขอจาก outside the UK คือสมมติขอจากเมืองไทยเนี่ย มันจะอยู่ที่ 1,500 กว่าปอนด์ แต่ถ้าเกิดขอจากในอังกฤษเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ1,000ปอนด์ ก็คือจะต่างกันประมาณ 500 ปอนด์ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาบวกลบคูณหารนะคะ ว่าเราเต็มใจที่จะเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ รวมๆแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะแต่ถ้าเกิดในแบบแรกที่บอกว่าขอ marriage visitor visa เนี่ยค่าวีซ่าตัวนี้ก็คือจะถูกนะคะก็คือจะเหมือนกับขอวีซ่าเยี่ยมเยียนปกติเลยก็คือ 4,000 กว่าบาทนะตอนนี้นะคะคือค่าธรรมเนียมวีซ่าตรงนี้จะถูกนะคะแล้วก็ไม่ต้องสอบภาษา นะคะไม่ต้องตรวจปอดอะไรอย่างเงี้ยนะเพียงแต่ว่าเราไปแล้วเราก็ต้องกลับเท่านั้นเองนะคะตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนที่ว่าขั้นต้นเลยถ้าเราเริ่มมี plan ที่จะไปอยู่ที่นู่นถาวรก็คือเราต้องคุยกันกับแฟนเราละค่ะว่าเราอยากจะเลือกแบบไหนยังไงนะคะอันนี้ก็คือฝากไว้เนาะแล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับที่ใครที่ฟังแล้วยังงงๆไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับทีมงานเราได้เลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะแล้วก็แชร์นะคะข้อมูลดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆด้วยแล้วก็วันหลังนะคะเดี๋ยวแปมก็จะนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ